อันดับแรกก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะฮะ เบิ่งนี่สิครับผม โอ้ยมันนี่อายได้อย่างมาได้เห็นนกมรณภาพอยู่ข้างกองเฟือง จำนวนสามวันแล้วนะ ดูนั่นสิครับ เหลือแต่ซากนะ มันนี่อายสิพามันไปขึ้นสวรรค์นะครับน้องๆ โอ้โหเป็นคนดีอะไรอย่างนี้ <laughs> เข้าทางข่อย โอ้ยโอเค ในเมื่อมันเข้าทางข่อยข้อยก็สิระเบิดพามันไปสวรรค์นะ <laughs> บอกแล้วก็หัวโอ้ย โอเค ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ มาเป็นของทดลองให้อ้ายอย่าดราม่าเด้อ คลิปนี้เฮ็ดเพื่อความบันเทิงนะ มันมรณภาพป่านนี้วิญญาณมันคงไปสวรรค์แล้วล่ะ มันคงสิไม่ด่าอ้ายหรอก โอเค เมื่ออ้ายได้ทำ อ่าพิธีงานศพให้มันแล้วอ้ายก็สิจุดอ้ายก็สิแหล่แล้วนะน้องๆ ให้น้องสังเกตดูนะ โอ้น้องๆอ้ายคิดว่ามันไม่น่าจะโดนฉนวนนะได้ขอจุดใหม่อีกเถื่อแล้วก็สิแหล่แล้วนะ วิ่ง ว้าวดูนั่นสิครับ โอ้เศษซากมันหายไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวไอ้พาไปดูใน slow motion กันนะ เดี๋ยวไปดูใน slow motion เสร็จเดี๋ยวอ้ายสิพาไปดูว่ามันจะเหลือเศษซากอะไรไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม ว้าว โอ้ดูนั่นสิครับผม โอ้ซากนกใน slow motion มันสุดยอดไปเลยนะ มันหายไปแล้วนะน้องๆ ไม่ดราม่านะครับผม ไอเฮ็ดเพื่อความบันเทิงนะ ให้นกมันไปสวรรค์นะน้องๆ โอ้เห็นไหมครับ ประทัดนี่มีประโยชน์นะน้องๆ เห็นไหม แต่อย่าเอาไปดึกใส่ใครนะ มันอันตรายมากนะ อย่าไปเล่นแบบลำพังนะครับผม อีกอย่างหนึ่งอย่าไปจุดใส่บ้านใครนะ ดูพี่เป็นตัวอย่างก็พอแล้วอย่าเอาไปเล่นตาม โอเค เดี๋ยวอาสิพาไปดูซากของมันนะว่ามันจะมีอะไรเหลือบ้างนะ โอ้ ดูนี่สิครับผม มันเหลือแต่ร่างแหนะที่มันติดกับดักเขานะ โอเค จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไอ้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย